ครับสวัสดีช่วงเช้า ของวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับที่เกียรติเข้ามาอุดหนุนเข้ามาติดตามและเข้ามารับชมคลิป ทางช่อง Ucพระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งครับ สำหรับเสาร์นี้คลิปนี้ ก็มีวัวมาแบ่งปันพี่น้องอีกเช่นเดิมครับพี่น้องครับ เป็นวัวส่งฟรี หนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกสองร้อยกิโลเมตรแรก จะเป็นยังไงผมสิอธิบายไปในคลิปไปในตัวครับพี่น้องครับ อ่างัวที่อยู่นี่ ตัวใด มีตำหนิขาทกขาถอนมาโลออกส่วงสุด ผมก็สิบอกครับ ที่ทางขวากว่าถือว่าเป็นตำหนิก็คือ อ่างูสอยแน่หน่อยหนึ่งนมติงแน่หน่อยหนึ่งอันนี้ทางขวากก็ถือว่าเป็นพื้นฐานบ่ถือว่าเป็นตำหนิหรอกครับ ถ้ามันลิ้นขาดลิ้นหยังกินยาบ่ได้ทางขวากถือว่าเป็นตำหนิให้ครับ อ่าถ้ามี ขาทกขาถอนมาโลออกส่วงสุดผมสิ บอกกล่าวแจ้งไปเลยนะครับพี่น้องครับ ถ้าบ่มี อ่าที่ผมบอกกล่าวว่ามันเป็นตำหนิผมก็สิบ่ได้บอกกล่าวครับก็สิอธิบายพอสังเขปเกี่ยวกับงัวครับ ให้เข้าใจตามนี้ครับ ฝากเบอร์โทรไว้ก่อน ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนครับพี่น้องครับอ่าโทษที่ครับเสียงแอดมินกับบ่ค่อยมีปานใดครับ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับอาหารมาเมืองงัวครับพี่น้องครับ มีแม่ลูกผู้อยู่สองคม เป็นงัวคอกเดียวกัน งัวลูกแรกทั้งสองคมครับอ่าเดี๋ยวผมมาดี หันมาทางนี้ครับในราคา เอาไป สองหมื่นสี่พันบาทเลยครับถ้ายก อ่าผมส่งฟรีให้ สองร้อยกิโลเมตรราคายกเลยครับ นี่ครับเป็นแม่ลูกผู้งัวลูกแรกแม่สูงร้อยสามสิบบวกลบสอง อ่า ข้อดีข้อเด่นของงัวชุดนี้คือ ได้สีนิยมสีแดงแล้วก็ได้แม่ไม้แม่สด แล้วก็ได้งัวไทยกลางผู้ใดบ่มักงัวร้อยใหญ่บ่มักงัวร้อยน้อยมักงัวร้อยพอดีพอดีฝากไว้พิจารณาครับ ตัวนี้โบดครบเครื่อง อ่าลูกเพิ่นสีสีเข้มนะครับ ลูกชายอายุเดือนกว่าครับ นี่ครับลูกสีเข้มๆนี่ครับ แล้วก็แม่ลูกผู้ ลูกแรกลูกก็เดือนกว่าเช่นกันครับ นะครับตัวลูกสีเหลือง นี่ตัวแม่เพิ่นสูงร้อยยี่สิบห้าแน่นะครับ อ่าแม่นี่ก็ได้สด ได้ลูกแรกเกันครับพี่น้องครับ นี่ครับสวยๆครับพี่น้องครับ ในราคา สองหมื่นสี่พันบาทส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรในกรณีพ่อแม่พี่น้อง ทุนบ่หลาย อยากแยกไปเลี้ยง อ่าโคมน้อยนี่ โคมนี่ ผมขายหมื่นสามพัน ห้าร้อยส่วนโคมใหญ่ผมขายหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ อ่าพ่อแม่พี่น้องเรียกเอาแต่ว่า เท่าแค่โคมเดียวนี่ ผมส่งฟรีได้ให้แค่หนึ่งร้อยกิโลนะครับ อ่ะมานี่ฮะนะมึง อ่าโคมนี่ครับ เป็นแม่ลูกผูงัวลูกแรก แม่ร้อยยี่สิบห้าบวกลูกชายร้อยสิบห้าบวก ลูกเทียมแม่แม่เทียมลูกบ่เว้าเลี้ยงรุ่นท้องนะครับ บ่เลี้ยงขาย ราคาเนี่ยไปเลยครับ เอาหมื่น สี่พันเจ็ดร้อยบาทครับพี่น้องครับราคาเนี่ย หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยบาททองพอทองพี่น้องเอาไปรุ่นเอาแต่นี่ผมขายราคาเนี่ยครับแม่อ้วนลูกอ้วน อ่าสนใจแบบใดก็ติดต่อผมมาได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ